โอ้ พี่เขวียนขึ้นมาไม่เห็นหน้าคนรัก พี่แบกผักขายนา โอ้ นี่ไปไขว่ไหน เห็นมาเรียกโยธาหรือข้าไถ่ เพราะหน้าใหญ่ตื่นมาไม่เห็นหน้าฟ้าชาย เกิดเรื่องใหญ่เลยพี่เท่ง น้องตื่นขึ้นมาไม่เห็นฟ้าชายเทพปกรณ์
โอ้ ชิบหายเลยทีนี้ ฟ้าชายครับ ฟ้าชาย ฟ้าชายครับ ไม่มีเสียงตอบรับ
ไม่มีเสียงตอบรับพี่เท่ง
ครับมัน
ไหนพี่หนูนุ้ย
ไอ้หนูนุ้ย ไอ้หนูนุ้ยมาดิ ฟ้าชายเกิดเรื่องใหญ่แล้วหนูนุ้ย
ชาติเปรตจริงไอ้เท่งเพื่อนกู ฟรีไม่ฟรีคนเรา ลักขีดไฟไม่พอ แหมเฉ้งไข่กูกัน อุบาทว์จริงไอ้คนเราเนี่ย ไหนพี่หนูนุ้ย
ไอ้หนูนุ้ยมาเอ้ย ฟ้าชายหายแล้วเว้ย สูญแล้วเว้ย
แม่เปรตจริงไอ้เพื่อนเปรต อุบาทว์ แต่เฉ้งแล้วเก็บพรือ นี่เฉ้งแล้วไม่เก็บ เดี๋ยวอย่าให้กูเจอนะ ต่อเดียวนะ พี่หนูนุ้ยมานี่เร็ว
มาดิหนูนุ้ย
อยู่นี่จริง ไอ้เท่ง
ใช่ละ
ไหนขีดไฟกูเอามา
แล้ว
ขีดไฟไหนแล้ว เอามาขีดไฟ เอาขีดไฟมา กูเอามาขีดไฟ อะไรเหรอพี่หนูนุ้ย ไม่ครับ พอดีว่าขีดไฟสูญครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องซื้อคืนให้
นัวน้องบุษบาซื้อคืนให้แล้ว เรื่องขีดไฟ
แล้วไข่กูอะ
ฮะ
ไปเรื่องไข่กูเอา
แล้วไข่ไหนแล้วอะ
เห็นไหม อุบาทว์จริงนะมึงไอ้เท่งนะ เฉ้งไข่เพื่อนแล้วไม่เก็บนะ
ไม่รู้เฉ้งเมื่อใด
อย่าให้กุดนะเนี่ย ไข่กู เข้าใจไหมไอ้เปรต อะไรเหรอพี่หนูนุ้ย ไม่ครับ เรื่องขีดไฟครับ ก็น้องบอกแล้ว น้องซื้อคืนให้
เออ น้องบุษบาซื้อคืนให้เรื่องขีดไฟ
แล้วไข่กูอะ เกิดเรื่องใหญ่เลยพี่ เราจะต้องตามหาฟ้าชาย ไม่รู้ว่าพระองค์จะไปตกระกำลำบาก หรือว่าเกิดอุบัติเหตุ เกิดอันตรายกับฟ้าชายหรือเปล่า
ไปเลยน้อง ลงไปหากันเลยน้อง ไปสืบเลย
ตามมาทางนี้พี่เท่ง มาเร็ว
ไป ไอ้หนูนุ้ย
เดี๋ยวที่มึงอ่ะ อย่างนั้น
ใช่
ไหนขีดไฟกูมา
แล้วขีดไฟไหน
อุบาทว์จริงมึง นี่กูกลับไปสู่พระนคร กูกราบทูลต่อหม่อมพ่อ
ใช่
ว่ามึงลักเฉ้งไข่กู ไม่รู้เฉ้งไข่เมื่อใด กูกราบทูลต่อองค์ราชา
มีกราบทูลว่าพรือ ถ้ากูเป็นหม่อมพ่อเอา ลองว่าเลยที
กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะหม่อมพ่อที่เคารพ
ว่ายังไงนายหนูนุ้ย
คือในขณะที่ข้าพเจ้าเนี่ยเดินประพาสป่า มีคนขโมย มีคนขโมย
ห้ามบอกว่าลักเขียงไข่ ถ้าบอกว่าลักเขียงไข่ประหารชีวิต
คือมีคนขโมย คนขโมย
ห้ามบอกว่าลักเขียงไข่
คือว่ามีคนขโมย ชักเครื่องหนังองคชาตหลบหลังครับ
เย็ดแม่พี่ได้เจ๊งกันนะ เอ๊ะ
อดสะกดรอยตามตอนนี้ชายคนรัก ผีแบกผักพากายไปควายนาย พาโยธานี้เดินข้านพะเนินไปตั้งหน้าใหญ่มาตามชาย โอ้แล้วในสายโนผานั้น โอ้ยเจียวก็ตั้งหน้าใหญ่ โอ้ว่าในสายโนผานั้น บุษบาเธอไม่รู้หรอกครับ ว่าฟ้าหญิงแสงอัคคีจับฟ้าชายเทพปกรณ์ ไปพลอดรักอยู่ที่ถ้ำ แล้วก็จะไปประสบพบกันหรือเปล่า พ่อแม่พี่น้องครับ ติดตามนิยายโดยพวกเราชาวคณะต่อมานะครับ 3 วันผ่าน ฟ้าหญิงแสงอัคคีนำฟ้าชายเทพปกรณ์มาพลอดรักอยู่ที่ถ้ำ รุ่งยามเช้า ไปนั่งพูดคุยสนทนาในเรื่องอะไรบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับ หาความเข้าใจของนิยายเรื่องสะใภ้ไร้ศักดินาต่อมานะครับ โอ้แล้วนำฟ้าชายมาพลอดรัก โอ้แล้วบ่าวอยู่ที่กลางป่า โอ้บ่าวอยู่ชายป่า นำฟ้าชายเคียงกายอยู่ชายป่า แม่กานดาเคียงองค์ โอ้นี่ประสงค์สิ 3 วันผ่านนี้ชื่นบานในอุรีพระภูมิมาเรียมเรียง โอ้แล้วนี้เคียงกายตัว โอ้อยากพากลับไปแต่งงาน โอ้แล้วจัดการหมอมอง อยากกับแต่งงาน จัดการหมอพอง แก้วแหวนเงินทอง ให้แยกย้ายผัว หญิงลืมอายนี้ว่าชายยืมตัว คืนนี้ดอกบัว น้องต้องบาน บัวตองสองปุ่มและแปมยุ่มแมง บัวตองสองปุ่มแปมยุ่ม แมง ราคาแพงสีแสงแดงชัน บัวตองสองปุ่มและสองปุ่มเริ่มบาน ถึงมีแต่งงานและต้องบานแน่นอน ไปไม้พีคาไปที่ท่าเมืองยักษ์ ไปไม้ปีกาน้องจะพาไปเมืองยักษ์ พางามพักไปร่วมเรียงเคียงหมอน ป่าจอมตูไปปิดตูลงกลอน เตียงแดดร้อนนอนในปีฉันเพน ข้าวเหนียวข้าวเจ้าของข้าวของหวาน ข้าวเหนียวข้าวเจ้าของข้าวของหวาน ยกใส่จานไอ้ยกก็ไหวไหวเต้น อเตียงแดดร้อนแปรตีกองฉันเพน ตั้งพระตั้งเนนฉันเพนพร้อมกัน พี่ตื่นขึ้นมาและพี่ทำหน้าแห้ง ใส่ไม่แรงกับแม่จอมควัน น้องรักพี่เพียงไม่กี่วัน ตัวน้องนั้นสมัครรักชาย โอ้และตื่นเช้ามาแล้วพี่ทำ โอ้แล้วไก่น้องนี่สงสัย
คุณ ผมบอกคุณแล้วว่าผมมีเมียแล้ว นี่ถ้าเมียตามมาเนี่ย มันจะต้องเกิดเรื่องอย่างแน่นอน
ไม่เป็นไรฟ้าชาย แต่เมียของคุณเดินทางมา ฉันจะพูดคุยกับเขา ว่าฉันเนี่ย จะขอเป็นเมียของฟ้าชายอีกคนหนึ่ง
มาได้ไหม ใครมันจะยอม ก็บอกแล้วว่าเสียทองเท่าหัวไม่เคยเสียผัวให้ใคร ใช่ไหมน้องเปียก
ถูกต้อง
ก็บอกแล้วคนเรามันเสียทองเท่าหัวไม่เคยเสียผัวให้ใคร คนเราก็บอกแล้วเกิดมาในโลกนี้ ไม่มีใครไม่ที่จะเอาผัวคนอื่น เมียคนไหนเอาผัวให้คนอื่นเป็นไฟมาได้ ก็บอกแล้วการงานนั้นทำให้รวย ควยทำให้จน พี่ปะนั้น น้องบุษบามา
ฉันจะพูดคุยกับบุษบาเอง
น้องบุษบาไม่พรือ แต่เจ้าของขีดไฟมาหนู เจ้าของขีดไฟมา มาพรือไม่แต่อย่าให้เจ้าของเคยมา แต่แม่มันคนเดียวกันไม่ใช่หรือ
โอ้ อันเนอะ
เออ
ฟ้าชายครับ
เอ๊ะ
ฟ้าชาย เสียงพี่หนูนุ้ยนี่ ฟ้าชายครับ ฟ้าชาย
ฟ้าชายครับ
โอ้ย เสียงบุษบานี่ พี่หนูนุ้ยครับ ผมอยู่ทางนี้ ฟ้าชายครับ ฟ้าชาย
บุษบา พี่อยู่ทางนี้ บุษบา
มาแล้ว น้องบุษบามาแล้ว น้องบุษบามาแล้ว มาแล้ว น้องบุษบามาแล้ว
ทุกทีได้มาเต่าละคนน่ารักแข่งใคร
อะน้อย น้อย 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 อะน้อย น้อย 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 อะน้อย น้อย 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 พี่กูตบตายโหงเลยขึ้นมาเป็นโรงเองตะ ฟ้าชายครับ
ผมอยู่ทางนี้ครับพี่หนูนุ้ย เอ้า
กราบถวายบังคมครับฟ้าชาย
ยังปลอดภัยดีนะครับ ปลอดภัยดีครับพี่ แล้วตึงคนแฟนนู้นพรือครับน้อง คือผู้หญิงคนนี้เขาลักพาตัวผมมา
อ๋อ ลักมา
ถูกต้องครับ แล้วตึง แล้วไหนบุษบา
น้องบุษบาครับ ฟ้าชายอยู่ทางนี้ครับ
บุษบามาด้วย
ไอ้เท่งก็มาครับ มาครับ ฟ้าชายครับ
ทำไม
เห็นขีดไฟผมมั่งไหม
อะไรนะ ขีดไฟ มันไหมน้องเปียก มึงอยู่เฉยๆนะ อย่าทำเต้านะ กูขับเองต่อเดียว ไหนบุษบาพี่ น้องบุษบามาทางนี้ครับ ฟ้าชายอยู่ทางนี้ ฟ้าชาย อ๋อ คุณอยู่นี่ โอ้ ฟ้าชายคุณปลอดภัยดี ผมปลอดภัยดีครับ ผู้หญิงคนนี้คือมันเป็นอย่างนี้ บุษบา ผู้หญิงคนนี้เขาลักพาตัวผมมา ผมบอกแล้วว่าผมนี่มีเมียแล้ว นั่นก็คือบุษบา ถ้าบุษบาตามมาคงจะมีเรื่องอย่างแน่นอน ผู้หญิงคนนี้เป็นคนลักพาตัวฟ้าชายมา ถูกต้อง เธอเป็นลูกยักษ์ อ๋อ ผู้หญิงคนนี้เหรอ คุณลักพาตัวฟ้าชายมา ถูกต้อง ฉันเป็นคนลักพาตัวฟ้าชายมาเอง คุณรู้หรือเปล่า ว่าฟ้าชายคนนี้คือผัวของฉัน แต่ฉันอยากจะได้ผัวของเธอ แต่คุณอยากจะได้ผัวฉัน ต้องข้ามศพฉันไปก่อน นี่เธอท้าฉันเหรอ ไม่ ฉันพูดกับเธอดีๆ จะให้ฉันเป็นเมียอีกคนหรือเปล่า ถ้าอยากจะเป็นเมียฟ้าชาย ข้ามศพฉันไปก่อน นี่มึงท้ากูเหรอ ไม่ได้ท้าหรอก พี่หนูนุ้ย ครับ กว่าฟ้าชายไปหลบทางนู้นก่อน ครับ ได้ ไปนะ มา ถ้าอยากจะลองดีกับฉันก็มา มาสิ ถ้าอยากลองดีมาเลย น้องดูแลตัวเองกันครับ มา คนแกเยอะทีนี้ แกเห็นขีดไฟมั้งไหม รู้ครับ ขีดไฟสูญ ขีดไฟสูญ ฮะ ใครเอาไป เอามาเดี๋ยวนี้ เนี่ยครับ เด็กอยู่ข้างหลังนี่ครับ มันใบ้ครับ ไม่ค่อยใบ้เท่าใด โอ้ ใบ้ครับ มันนี่ อย่าไปเจอมันเลยครับ มันเด็กไม่ใช่เต็มนี่ เด็กใบ้ มึงใบ้เออ ครับ สวย ไอ้แม่มกูจะฮอกไง ฮอกไหนว่าคอกกันนะ กูตีตายโหงแหละ โจต้องรู้กันนะว่าโจลักขีดไฟข้าราชการ เหมือนว่าโจลักของหลวง โจลักเข่งไข่ข้าราชการ ก็เหมือนว่าโจทำลายของหลวง เข้าใจไหม ครับ ไอ้บ่าวมานี่ ไหม ครับ นั่งนี่ อย่านั่ง นั่งนี่ อย่านั่ง นั่งนี่ ใครควันให้ตัดทรงผมตรงนี้ ฮะ ว่าใครให้ตัดทรงผมตรงนี้ เละนักฟังก่อนจะเดี๋ยว ใครตัดทรงผมตรงนี้ เพิ่งออกจากราง ฮะ ตบเดี๋ยว ว่าเพิ่งออกจากราง เพิ่งออกจากราง เออ ก็ดีเลย ฆ่าเขา ตัวเจ้านี่ อีฆ่าเขา ผมไปนั่งนู่น มานั่งนี่ เอ้า ฆ่าเขา ครับ กูตบเลยเดี๋ยว ไปฆ่าเขาไซ เขาอีตบผม ไปนั่งนู่นไปนะ ไป ไป คิดไกวมึงเลย เข้าใจอ่ะ เข้ามา ไก่ตัวกู เข้ามา เข้ามา กูจัดการเอง นี่แสดงว่ามึงอีสู้กับกูใช่ไหม ถูกต้อง กูนับหนึ่งถึงสองสามแล้วเอาเลย โอเคไหม ได้ หนึ่ง สอง สาม เย็ดแม่ม เจอจัดมา เข้ามา เข้ามา ใครแทงกับเรา เข้ามา ขี้ขลาดกู เข้ามา ใครแทงกับเรา เข้ามา ผมนี่แทงกับเติ้น เอาไปดิ มึงไปหาสาด อะไรก็ ว่ามึงไปหาสาด แล้วเติ้นกูไปหาลูก แล้วแทงเลย ไฮโลนี่ อ๋อ มึงไปหาสาด กูไปหาลูก โอเค ไม่มีปัญหา ไป
จับอาวุธตอนนี้คู่กายา อีนางมหาราชเจ็บใจไปนักหนา จับอาวุธตอนนี้หลายควันบุษบาพากายาเข้ารบรัน โอ้รายกวาดควันกันทันที กูบอกมึงแล้ว ว่ากูอยากจะได้ฟ้าชายมาเป็นคู่รัก ถ้าอยากจะได้ ข้ามศพฉันไปก่อน
มาสิ ท้าเหรอ อย่าหนีสิ อย่าหนีสิ โอ๊ย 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 อย่าหนีสิ มึงสู้กูไม่ได้หรอก อย่าหนีสิ โอ๊ย โอ๊ย จะหนีไปไหนอะ โอ๊ย ไอ้เปียกไอ้ปูนแก้ว เราสู้มันไม่ได้ หนีก่อน หนีก่อนเร็ว ฟ้าชายมาทางนี้เถอะ ฟ้าชายปลอดภัยแล้ว พี่หนูนุ้ย พี่เท่งมาทางนี้ เราปลอดภัยแล้วพี่
เราปลอดภัยแล้วน้อง
ปลอดภัยแล้ว
พี่หนูนุ้ย พี่เท่งมาทางนี้พี่ เราปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วฟ้าชาย
ครับ ปลอดภัยแล้ว
แล้วไหนพี่หนูนุ้ย ไอ้หนูนุ้ยมาทางนี้
แสนดีใจที่หน้าใหญ่สู้ไม่ได้ แลบิดาพี่ว่าองอาจสู้ไม่ได้ เราปลอดภัยแล้ว ฟ้าหญิงแสงอัคคีเธอสู้หม่อมฉันไม่ได้หรอก
เธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรฟ้าชาย
พี่หนูนุ้ย
ครับ
ได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าพี่
ไม่ครับ แต่ว่านี่ครับ เกล็ดดวงแตกแล้วครับ
เกล็ดดวง เออ มากูอุดนายมา
เนี่ยไม่ต้องอุดกับเกล็ดนั่นเหรอ
พี่กัน เราจะต้องเดินทางต่อน้องนะ เรื่องร้ายๆ มันหมดไปแล้ว เราจะต้องกลับไปสู่พระนคร
เราเดินทางกันต่อฟ้าชาย
นั่นแหละ เดินทางสู่พระนครไพศาลี พี่คิดถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่ จะได้ไปกราบทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่ ว่าพี่ได้นำศรีสะใภ้ นั่นก็คือบุษบาเข้ามาสู่พระนคร ให้พ่อกับแม่ได้รู้ได้ทราบ ว่านี่แหละคือศรีสะใภ้
ไปเถอะทูลกระหม่อม เดินทางกันต่อ
มาพี่หนูนุ้ย พี่เท่งมานี่แล้ว ไป เก่ง เดินทางกับเจ้า โอ้ งั้น เออ ไป อย่าชักช้าเสียเวลาอยู่ในป่าดงพงไพรนี้ เออ ไป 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 ไป
เชิญสองพี่เดินทางในตอนนี้ แกพงพี่เดินลัดตัดป่าใหญ่ เดินทางอย่างโจรขี้ขลาดใคร ประเดี๋ยวใจก็มาถึงสิงห์บุรี โอว่าได้เวลาแม่ลายา โอแล้วตี 1 ฟากฟ้าแม่ลายา ได้เวลา แม่ลาญาติ กราบแทบบาท มาราศี พี่น้องทุกท่าน ในค่ำคืนนี้ กราบน้องพี่และสุขสมในอุรา ถ้าท่านนึกเงินแล้วก็ให้เงินกอง ถ้าท่านนึกทองแล้วให้ทองไหลช้า คิดสิ่งใดได้เหมือนกับพรรณนา ให้แม่ป้าและโชคดีมีชัย ถูกหวยรวยทรัพย์ นับเป็นล้าน เงินเข้าบ้านเป็นเศรษฐีคนใหม่ ขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจ กราบมิตรใหม่และทุกท่านที่มา พี่น้องชาวเขาปุกนี่ก็แกน่ารัก แม่นประจักษ์ เสียนักหนา กราบถึงเจ้าวัด ทุกท่านที่มา กราบวงศาและทุกท่านที่มี คณะกรรมการนี่แม่นขอย่อไหว้ หัตถ์ขวาซ้ายและแม่นไม่เคยนายหนี กราบพี่กราบน้อง ทั้งน้องทั้งพี่ ค่ำคืนนี้ที่แม่นนี้กราบทูล กราบถึงเจ้าภาพ ลาถึงเจ้าวัด ไม่ข้องขัด ท่านไม่เคยสูญ ขอบคุณเจ้าภาพนั่นก็คือพี่ตูน ขอบคุณเจ้าภาพนั่นก็คือพี่ตูน ถ้าคุณคำนูนทุกนี้แกก็มา เสี่ยน้อยคนนี้แกก็จังน่ารัก ผู้พันวิทย์น่ารักแม่นยกหัตถ์ไหว้หา ทั้งท่านผู้หมวดแกก็ให้เงินมา เรื่องไฟหน้ามาแล้วบอกว่าอย่ามี คิดงานค้าขายแล้วก็ให้ได้กำไร ทั้งพี่มิตรใหม่ท่านอย่าได้นายหนี ได้เวลาลาน้องลาพี่ ค่ำคืนนี้แกโชคดีมีชัย ลาแล้วก่อนนี่ฟ้าชายลาลับ ลาแล้วค่อยกลับ นี่หวนหาบกลับมาใหม่ ผิดพลาดไปมั่งนี่แม่หนังขออภัย อย่าตั้งใจทำไม่ดีให้ดี ถ้ามาหนหน้า ถ้าแม่นมาเล่นหนัง ท่านผู้ฟังท่านอย่าได้นายหนี ตี 1 กว่าๆ และลาน้องลาพี่ ค่ำคืนนี้ให้โชคดีมีชัย ลาเจ้าภาพ กราบเจ้าวัด ไม่ข้องขัดให้ถูกรางวัลใหญ่ ผิดพลาดไปมั่งแม่หนังขออภัยและตั้งใจขอกราบลา แล้วให้วงศาไปหลับนอน แล้วแม่นจะจากลา ให้วงศาไปหลับนอน
ตี 1 กว่าๆ พี่น้องครับ คิดว่าสมควรต่อเวลาพี่น้องครับ จะเดินทางพี่น้องครับ ไปทำการแสดงพรุ่งนี้พี่น้องครับ อีกค่ำคืนหนึ่ง ขอบคุณเจ้าภาพพี่น้องครับ ในค่ำของคืนนี้พี่น้องครับ ขอบคุณพี่ตูน และบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับ ที่นั่งให้กำลังใจ โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่พี่น้องครับ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ ผมหนังน้องแมน ลูกหลานของคนใต้ กราบแฟนหญิงแฟนชาย ที่มาให้กำลังใจ ดีหรือไม่ดี ผมทำเท่าที่ทำได้ ผิดพลาดต้องขออภัย ขอบคุณหญิงชายที่มาดู ขอบคุณเจ้าภาพ ผมแสนสงสารในน้ำใจ ให้หนังน้องแมนได้รับใช้ ขอบคุณที่ได้อุ้มชู หลายคนช่วยเชียร์ หลายคนมาช่วยกันดู ช่วยกันฝากช่วยกันชู ให้หนังลุงอยู่คู่ปักษ์ใต้ แต่ค่ำคืนนี้ เห็นทีผมต้องอำลา ลุงป้าน้าอา คืนนี้ได้มารับใช้ นอนหลับฝันดี มีสุขแล้วก็โรคปลอดภัย หากคิดสิ่งไหนให้ได้สมปราร
นา เบอร์ 089 593 7905 ให้ท่านโทรมาตา ผมยินดีทุกเวลา แต่ค่ำคืนนี้เห็นทีต้องอำลา สาวแก่แม่หม้ายแฟนจ๋า โอกาสหน้าค่อยมาพบกัน โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่พี่น้องครับ บารมีของพระบรมสารีริกธาตุ บารมีของแม่ชีปุก และก็เทวดาภูมิเทวดาที่สถิตอยู่ที่นี่ ให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องครับ มีแต่ความสุขความเจริญ ขอบพระคุณเจ้าภาพ ขอบพระคุณพี่ตูน และก็คณะกรรมการผู้ที่เกี่ยวข้อง และกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่นั่งให้กำลังใจ โอกาสหน้าฟ้าใหม่พี่น้องครับ ผมคิดว่าก็จะได้มารับสายตาบรรดาพ่อแม่พี่น้องอีกนะครับ ผิดพลาดประการใดอภัยไว้ด้วยพี่น้องครับ วาจาใดไม่สุภาพ พ่อแม่พี่น้องให้อภัย โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่พี่น้องครับ ราตรีสวัสดิ์จากเราชาวคณะ สวัสดีครับ
บ้านผมนั้นอยู่ท่าโพ ตำบลท่าทอง อำเภอการบิน ดำรงชีวิตอยู่สุราษฎร์ธานี เมื่อครา